อ๋อมีคนตามมา ห้องชิลแป๊บนึงมีเฟซตรงห้องชิล ออกไปไม่ได้ ออกไปไม่ได้ <laughs> ออกไปไม่ได้อะ <laughs> โดนดัก ใครก็ได้วิ่งมาทางนี้ที <laughs> เอาไอลิฟก็เป็นเหรอ ศพใครมามองไม่เห็นด้วย ไม่มีใครไปแก้ไฟด้วย ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วกูอยู่ข้างหน้าด้วยถ้ามันปาดที่กูแน่ๆเลย
เดี๋ยว
ไอ้เวร
นี่มันเชี่ยนี่มันเชี่ยอะไรกันเนี่ย
มึงบอกตัวเองทำไมเนี่ย
โอ้ยเขานี่อย่างชอบเลยอะ
วิ่งหนีไป
ฆ่าเลยฆ่าเลยฆ่า
วิ่งหนีไป รีบวิ่งหนีไป
พี่ลีฟอยู่ข้างล่างฮะพี่ลีฟอยู่ข้างล่างพี่ลีฟอยู่ข้างล่าง
รีบวิ่งหนีไป
เอานี้ไม่ใช่พี่ลีฟไม่เอา ถ้าพี่ลีฟ พี่ลีฟไม่อยู่ตรงนั้น ไม่ใช่พี่ลีฟฮะ
อ้า เฮ้ย
พี่รีบอยู่หัวยานฮะ
อย่าเข้ามา อย่า
แล้วคือกูโหวตถูกตัวด้วยนะกูโหวตถูกตัวด้วยนะ
ไอ้ลี
แต่พี่เอิร์ธ แล้วทำไมพี่ไม่โหวตผมวะ
ฮะ
พี่
ก็ไม่ได้เป็น
ทำไมพี่ไม่โหวตพี่เปาวะ
ก็เขาปาดต่อหน้าต่อตา
มึงโหวตตัวเอง
เออใช่ลิฟเมื่อกี้ลิฟโหวตตัวเองนะ
อ๋อเหรอผมกดโหวตผมว่าผมกดโหวตพี่เปา
มึงโหวตตัวเองไอ้ลิฟมึงอะ ไอ้เวร
น้ำมึงคิดจะ report เลยมึงไม่สงสารพี่ๆเพื่อนคนอื่นเขาอยู่ในห้องมึงเหรอวะเขาตายกันทีละคนน่ะ
ไม่วุ้นมาเห็นแล้วแต่วุ้นไม่ report
วุ้นอะแก้แค้นคนนี้แล้วก็คนนี้ที่มายืนบังศพวุ้นตั้งแต่แรกไม่กด report ฮะ เข้าใจนะฮะ เข้าใจนะฮะ เข้าใจนะฮะตรงห้องซาเคฟิเลียวุ้นตายอ่ะเขายืนบังกัน3คนเลย อ้าววุ้นก็วนเลยวนรอบศพเลย
เอาจริงๆว่า ไอริไม่รู้ด้วยว่าเป็นศพวุ้นด้วยทีแรกอ่ะ เพราะมันยืนบังกันหมด
วุ้นเอาเลยกับพี่เอิร์ธนี่วุ้นวนเลย เต็มที่เหยียบย่ำด้วย
ฮะ
นักพูดของเราตายไปแล้วอ่ะ
ใครวิ่งออกมานะ
นี่เสียงใครอ่ะเสียงผู้หญิงคือใครอ่ะ
แดงกับชมพูวิ่งออกจากศพช่วยด้วย
เสียงใครอ่ะผู้หญิงอ่ะ
เสียงคนที่โหวตนะคะหมูหมี
อ๋อแดงกับชมพูวิ่งออกจากศพ ก็ทั้งสอง
คุณเอิร์ธเอาไงดีวะอยู่ดีเขามาใส่โคเราสองคนวะ
เป็นรอยอ่ะ
เป็นรอย
โหวตสิครับ
โหวตสิครับ เออได้
โหวตใครอ่ะ
โหวตสีน้ำเงินก่อนครับ เขามั่ว แล้วคุณเห็น
อะไรกันก่อน
ไฟดับด้วยคุณเห็นพวกผมได้ยังไง
เดินสวนแม่ไม่ต้องอ่ะ
ไม่ใช่
เอาสีแดงเอาสีแดงก่อนคนที่เหลือเอาสีแดงก่อน
สีเหลืองเอาสีน้ำเงินออกครับ
เชื่อใจ
โอ้ย
โอ้ยชนะแล้ว
โอ้โห
สุดยอดไปเลย
แพ้หรือชนะ
แพ้
นั่นไง
คุณเลิศทำไมคุณไม่กดฆ่าน้องพิมพ์ดีดเขาปล่อยเขาหลุด report ได้ไง
กดไม่ทัน ไม่เห็นเหรอวิ่งชนกำแพงอยู่ ฮัลโหล
ฮัลโหล
ว่าไงคุณเจอศพที่ไหนคุณเอิร์ธ
ผมไม่ได้เจอคุณจะเป็นคนเจอ
อ๋อผมเหรอ น่าจะให้ดูนะน่าจะตายนานแล้วแบบเน่าเลยเพราะว่าฆาตกรกด regen ฝั่งซ้ายอย่างเดียวเลย แต่มันจะไปสืบอะไรได้อะน่าจะตายตั้งแต่ตอนกด reactor รอบแรกมั้ง
คุณป่าแล้วคุณก็ report หรือเปล่าคุณเปา
รอบแรกอยู่กัน
ได้เสียดิพูดอย่างนี้ได้เสียดิพูดอย่างนี้
ก็มันไม่มีใครไปทางนู้นมีคุณคนเดียว
ศพอยู่ตรงไหนบอกเป็นแบบซ้ายขวานะผมแบบจำชื่อได้ไม่หมดอ่ะ
อยู่ขวาล่าง
ขวาล่าง
ขวาล่าง
โอเคโอเค
ขวาล่างจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ย
อ้าวได้เสียดิอย่างนี้
เอา เลยพี่ เลย
ท็อปจัดสีชมพูให้พี่หน่อยดิ
เฮ้ยแต่สีแดงเขาฝั่งสีแดงเดียวนะ ไม่มีใครไปอยู่กับเขาเลยนะ คิดได้ดีนะ
คุณดีนะคุณอยู่ดีไม่ว่าดีอยู่ดีๆก็มา
เมื่อกี้คุณสองคนก็เดินด้วยกันมือยังมาทะเลาะกันอีกนะ
ได้เสีย
ผมเลยอยากชอบเลย
ไม่ได้หรอกใครไม่ได้หรอกยาลำเนี้ย
ตืดตืดตืด
สวยครับ ขอบคุณที่เสียงโหวตครับ อย่างนี้ต้องวิ่งตาม ต้องตามไปดู เอาดิ ใครมันกดตัวขนาดนั้นนะ
อยู่ไง
ผมกดได้ไหม auto click ผม ผมเชื่อว่าคนเข้าใหม่จะชอบเป็นไหมสีม่วง
คิดเหมือนกันเลยเนาะ
เดี๋ยวปวดตามกูมาเนี่ย
ไม่ได้เป็น ดูมันโอ้โห
โอ้ยพี่จะเล่นหน่อย
รับน้องรับน้องรับน้อง
ผมไม่ได้พูดเดี๋ยวผมไม่ได้โหวตไง
ตาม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  ตามตามไปด้วยไปด้วย ไปด้วยคน
ประตูห้องกล้อง ตบอยู่ประตูห้องกล้อง โมชีมีใครได้ยินไหมเนี่ย
ครับผม
ตัวแสบๆตายไปหมดเลย
ตายไปสอง
อ๋อตัวแสบอ๋อเมื่อกี้สีส้ม
ผมมีใครสติ๊กกันอยู่มั้งไหมครับ
อยู่กับสีเหลือง
สีเหลืองอยู่บนสุดปะบนสุดซ้ายสุดปะซ้ายบนสุดปะเห็นยืนนิ่งไม่ทำอะไรอยู่ในมุมอ่ะ
เมื่อกี้มีสีชมพูกับสีอะไรนะที่เดินด้วยกันอ่ะ มีสีดำสีชมพูแล้วก็อีกสี
ผมวิ่งคนเดียวครับ
ใช่เหรอ
ใช่ผมวิ่งคนเดียว
เดินกับสีอะไรวะสีอะไรวะ
ได้เสียดิวิ่งคนเดียวไปไปนอกยานดิคนเดียวในอวกาศ
ไป อยากอยู่คนเดียวใช่ไหม
สีอะไรอ่ะ
สีแดงครับสีแดง
สีแดงครับสีแดงแดงดำชมพูอยู่ด้วยกันแต่เขาสีชมพูเขาบอกว่าเขาเดินคนเดียวงั้นก็เอาเขาไปอยู่นอกยานซะ เขาจะได้อยู่ในความเวิ้งว้างอันไกลโพ้นของเขา
เดินทั้งสามคน
แล้วนี่คุณกำลังเสียเปรียบนะเนี่ย
ไม่เป็นไรผมยอมเสียเปรียบเหมือนตาที่แล้ว
สวย
ไปอยู่กับวุ้น
แต่ศพสีฟ้าผมเห็นแล้วนะแต่กด report ไม่ทัน
ก็คุณป้า
คนตายไม่มีสิทธิ์พูดอยู่เฉยๆระเบียบวินัยหย่อนยานอ่ะ